สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ที่สุด Official ค่ะกับที่นี่ที่แรกที่นี่ที่เดียวที่สุด Official วันนี้ค่ะเราจะชวนทุกคนนะคะมาดูซีรีส์ Original Netflix นะคะซึ่งตอนนี้ก็ได้ on air ไปแล้วนะคะแต่ว่าพวกเราก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะได้ลงไหมแต่ว่าใดๆนะคะก็จะมาเป็นการ recap แล้วกันค่ะให้ทุกคนที่แบบเออชื่นชอบซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆนะคะที่อยากทำซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่เราชอบที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้สำหรับซีรีส์เรื่อง Start-Up นะคะ เราก็ฟังทุกวันด้วยนะเพลงอะฟังเพลงทุกวันเลยนะคะเราก็ชอบมาก Running ชอบแบบอีกหลายๆเพลงด้วยนะคะวันนี้ก็เลยจะชวนทุกคนมาดูค่ะแล้วก็ถ้าลงได้แปลว่าได้ดูได้แต่ถ้าลงไม่ได้ก็แปลว่าดูไม่ได้นะคะโอเคป่ะ see you โอเคค่ะกับ Start-Up นะคะตอนนี้ก็ไปได้ประมาณหนึ่งแล้ว มาดู teaser ย้อนหลังกันดีกว่าเนาะ สำหรับ Start-Up ซึ่ง teaser เราก็ได้ดูไปแล้วบ้างนะคะอ่ะเราดู teaser สองเลยละกันสิบสองมกราคมที่เพิ่งผ่านมา
เซเว่นเดลิเวอรี่มาส่งแล้วครับ
อ่ะ ซึ่งวันนี้มั้งเหมือนจะเป็น อี พี สอง แต่เงียบอะ กระแสมันเงียบเนาะ มามาช่วยกันดันให้ดิฉันก็ชอบนะฉันก็เลยมาช่วยดันให้
กรในอดีตกับกรตอนเนี้ยเขาจะเป็นคนละคนกันได้ไหมอะ
เออ
ย่าดูสิวันนี้ดรีมพาใครมา
True ซีเจ Creation
เราอยากให้ดรีมลืมเรื่องเมื่อสิบห้าปีก่อนไปอะ
อย่าเลยเชื่อผมสิไม่งั้นทุกอย่างได้พังหมดแน่
เพราะว่าเธอชอบดรีมใช่ไหม
เพราะว่าเธอชอบดีมใช่ไหม และเพลงดีด้วยนะเนี่ยเธอ reboot ของความเป็นสตาร์ทอัพเกาหลีอยู่นะนี่ เฮ้ย เฮ้ยคืออ่ะ teaser หนึ่งละกัน
ขอบคุณนะ
ไม่ได้ดูตัวเต็มนะเดี๋ยว
ที่ทำให้พี่รู้ว่า
เดี๋ยวขอทำเรื่องส่งให้ True ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าทำตัวเต็มได้เดี๋ยวทำให้
พี่ตัดสินใจไม่
Sandbox
ศุกร์หน้าว่างไหม
ศุกร์หน้าว่างไหม
ทำไมหรอ
ทำไมหรอ
พอดีว่าพี่จัดปาร์ตี้วันเกิด
ซาดันมีซาดันมี
วันนั้นเนี่ยจะมีนักลงทุนที่เขาเก่งๆ
เฮ้ย
แล้วก็มีชื่อเสียงมาเต็มเลย ถ้าเธออยากได้ connection เนี่ย ก็ควรมานะ แล้วก็
เธอเป๊ะมากเลยอะ มึงเหมือนเกาหลีเลย
ก็ พากรมาด้วยสิ
พากรมาด้วยสิ มึงแล้วได้ยิ่งสมมติเราเคยดูแล้วเรารู้พล็อตหมดอะแม่งจะมีภาพในหัวเราเยอะมากเลยนะเว้ย
งั้น
ว่าซีนเกาหลีใน Netflix เป็นยังไงอะ
เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะช่วงนี้กรเขายุ่งๆอ่ะแค่เวลาจะเดทกันอ่ะยังไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
เออเออถ่ายที่ True Digital Park ใช่ไหมอืม มึง Sandbox สุดๆ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ที่ทำให้พี่รู้ว่า
ที่ทำให้พี่รู้ว่า
พี่ตัดสินใจไม่ผิด
พี่ตัดสินใจไม่ผิด โอ้โห
อะไร
เอา
ตอนแรกพี่สงสัยมาตลอดว่า
ก็เยือกเย็นมากเหมือนกันเนาะยายก้อย
พี่ตัดสินใจถูกหรือผิดที่พี่ไปกับแม่
เออ
แต่พอเห็นสภาพเธอที่ต้องมานั่งแต่งเรื่องโกหกวันนี้แล้วเนี่ย ทำให้พี่รู้เลยว่า พี่เลือกถูก
ทำให้พี่รู้เลยว่าพี่เลือกถูก
หมายความว่าไง เธอดูสภาพเธอตอนนี้สิ
เธอดูสภาพเธอตอนนี้ดิ
เธอยังมีหน้ามาโกหกว่าตัวเองกำลังทำสตาร์ทอัพ
เธอยังมีหน้ามาโกหกว่าตัวเองกำลังทำสตาร์ทอัพ
กับแฟนที่ไม่มีตัวตนด้วยซ้ำนะ
กับแฟนที่ไม่มีตัวตนเลยด้วยซ้ำพี่เห็นพี่ก็รู้แล้ว
พี่เห็นพี่ก็รู้แล้ว ว่าเธอยังเกาะย่ากินไปวันๆรับจ็อบทำงานพาร์ทไทม์หรืออย่างมากที่สุดเนี่ย
ว่าเธอยัง เกาะย่าเธอไปวันๆรับจ็อบทำงานพาร์ทไทม์
ก็น่าจะเป็นพนักงานประจำเงินเดือนไม่กี่บาท
หรือน่าจะเป็นพนักงานประจำเงินเดือนอยู่ไม่กี่บาท
ตอนนี้พี่ไม่สงสัยในทางเลือกของตัวเองแล้ว
ตอนนี้ฉันไม่สงสัยละในทางเลือกของตัวเองอะ
พี่คิดถูกจริง
แต่ฉันคิดว่าเขาทำ flashback น้อยเว้ย
ที่ตอนนั้นพี่ทิ้งเธอกับพ่อไป
เขาไม่น่าจะทำ flashback เยอะ เพราะว่า หนังมันรีบถ่ายรีบ on อะ หุยผมฉ่ำเวอร์เฮ้ยก้อย เฮ้ยซอดันมีฉันสู้สิซอดันมี ซอดันมีฉันต้องสู้ สู้ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่าใครจะได้ตกต่ำเดี๋ยวเขารอดู เออเนี่ยพอเป็นเรื่องอย่างแล้วเราชอบนะเพราะมันเรารู้พล็อตอยู่แล้วว่าว่าสู้ได้อะ <laughs> เรารู้อยู่แล้วว่าไปเกาหลีมันสู้ได้อะเดี๋ยวมันก็แต่มันยังสู้ไม่สู้วันนี้ไง
เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ถ้ารถชนขึ้นมาจะทำยังไง
มึงเป๊ะมากอีดอก
งานจัดที่ไหน บอกเวลาและสถานที่มา
มุมกล้องก็เป๊ะ
ฉันจะไปกับกร
ฉันจะไปกับก่อน มึงกูดีจะกูชอบกูชอบกูชอบ I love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  อีดอกลัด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 
ผสานกาแฟ นม และกลิ่นคารา
กูชอบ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 สมองหรือหัวใจ เฮ้ยเพิ่งดี
ตัว เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จบ้างไหมคะ
ฉันเชื่อว่าคนเราเนี่ยควรจะใช้สมองมากกว่าหัวใจในการตัดสินใจ
เฮ้ยเอาใหม่ดิ
คุณเคยเลือกเส้นทางที่เห็นแก่ตัว
คุณเคยเส้นเลือกทางที่เห็นแก่ตัว
เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จบ้างไหมคะ
เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จบ้างไหมคะ
ฉันเชื่อว่าคนเราเนี่ยควรจะใช้สมองมากกว่าหัวใจในการตัดสินใจ
มึงพอเวลาเป็นแปลเป็นคำไทยก็เลิศอยู่เหมือนกันนะไม่ได้ไม่ได้โบโบเบเบ้นะ เฮ้ย เลิศอ่ะแกเลิศอ่ะเลิศอ่ะ
ย่าว่ากรในอดีต
ไปดูกันนะไปดูกันนะ ไปดูที่ไหนอะตอนเนี้ยไปดูที่ไหนก่อน
ย่าว่ากรในอดีต
แป๊บหนึ่งอันนี้คืออะไรเนี่ย เราต้องดูจากขาสั้นเนาะ อ่ะอันนี้ก่อน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ
คนที่เหมือนที่สุดคือใครเจ้าของ Sandbox ค่ะ ฉันพูดเลยว่าคนที่เหมือนที่สุดคือเจ้าของ Sandbox
คุณเคยเลือกเส้นทางที่เห็นแก่ตัวเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จบ้างไหมคะ
หัวใจ
ควรจะใช้
กับสมอง
มากกว่าหัวใจในการตัดสินใจ
ฮารุย
ถ้าต่อจากนี้พวกเราไม่ต้องใช้กุญแจแต่เราปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือหรือ
ปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือหรือใบใบหน้า
ทำธุรกิจนะมันยาก
ดีมีตัวช่วยด้วย
มึงหนึ่งนะเจ้าของ Sandbox ก็เหมือนสุดเลยอะตอนนี้ แล้วการที่คัด casting นักแสดงก็ไม่แย่นะก็โอ้โห
แผนธุรกิจให้คุณนิดหน่อย True Angel ไม่ใช่ธุรกิจที่สร้างรายได้จากผู้ใช้
หล่อรวยการศึกษาดี
และไอ้กรเราสู้ไม่ได้ตรงไหนอะครับ
ทุกอย่าง
ประวัติยังไม่มีนักลงทุนคนไหนลงทุนเลย
นายช่วยจ้างฉันให้เป็น ซี อี โอ บริษัทนายจะได้ไหม
ซอดันมีเอ้ไม่ใช่ซอดันมีนำโดซาน โดซานของฉัน
True Angel เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานบน
มึงโดซานหล่อมาก
หาค่ากลางและการลดขนาด
โดซานหล่อมาก
เราช่วยคนได้อีกเยอะเลย
เหตุผลที่พวกคุณสามคนเริ่มทำสตาร์ทอัพคืออะไร
ฉันจะแซงพี่ให้ได้
คนอย่างฉันน่ะเหรอจะกลัวแพ้คนที่ล้มเหลวมาทั้งชีวิตอย่างเธอ
รอดได้ มึงรอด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 
คุณอริสรู้ว่าเธอควรทำอะไรแต่เหมือนเธอยังไม่ค่อยรู้ว่าทำไปเพื่อ
โอ้โห เหมือนปะเอาอะไรไม่ไม่เหมือนนะ เหมือนสุดๆเอาอะไรไม่ไม่เหมือนก็เทย เหมือนมาก
ก็ขอให้ดีมเชื่อ
เจ้าของ Sandbox คือเจ้าของจริง
เอาเป็นว่าหลังจากนี้ไม่ต้องติดต่อดีมไปอีกเด็ดขาด
เฮ้ยสนุกอ่ะสนุกอ่ะสนุกอ่ะมึงอยากดูเลยต้องดูจากย้อนหลังจากไหนเนี่ยอลิสอ่ะไปอลิสดูแนะนำอลิสหน่อย ทิวลี่ทวินฟิตเป็น เฮ้ยทิวลี่ยุ่งยุ่งดีทิวลี่เฮียอลิส เฮ้ยแป๊บนึงใจเย็น
ค่ะดิฉันอลิสจากอลิสคอมพานีค่ะ
อลิสคอมพานีค่ะ ชอบ เฮ้อเลิศ
Happy birthday.
Thank you.
Thank you Alice
นี่ส่งส่งแล้วใช่ไหมคะ ตัวไฟล์นี้ถ้า on time ก็ส่งได้เลยนะคะ The product design might be copied. We will develop our technology rapidly.
เฮ้ย ก็ให้พูดภาษาอังกฤษเลิศเนาะ แล้วก็ให้พูดภาษาอังกฤษเลิศเนาะ
จริงๆเธอควรจะชินกับความผิดพลาดได้แล้วนะเพราะเวลา
ควรจะชินกับความผิดพลาดได้แล้วนะเพราะเธอเลือกใครมันก็ล้มเหลวหมด
เธอดูสภาพเธอตอนนี้
เธอดูสภาพเธอตอนนี้สิ
รับจ็อบทำงานพาร์ทไทม์
อีซอดันมี
ฉันก็เคยเลือก
ชื่ออะไรนะตะวันเหรอ
แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย
สวยอะ
มันก็พิสูจน์แล้วว่า
เฮ้ยนางเหมาะที่สุดแล้วเนาะกับการที่เป็นเล่นเป็นพี่สาวยายซอดันมีอะ
ต่อจากนี้หนูจะสร้างทุกอย่างด้วยตัวของหนูเอง
หนูจะสร้างทุกอย่างด้วยตัวของหนูเองอรัชพรโพคินภากรค่ะ ไอ้ยก้อยอย่าหล่อนเลิศหล่อนเลิศหล่อนเลิศนะหล่อนเลิศนะหล่อนเลิศหล่อนเลิศ ทำถึงเกินทำถึงเกินทำถึงทำถึงทำถึงไม่ติดไม่ติดให้กำลังใจคนไทยกันเองให้กำลังใจค่ะคุณจิรพัฒน์
ผมสบายดี มีบ้านมีรถมีเงินเก็บหลายล้านและที่
เอาอะไรมาไม่เหมือน คุณจิรพัฒน์นี่คือหัวหน้าฮงถูกไหม
สำคัญ หน้าตาก็ดีด้วยครับ
เกรซพล
แผนธุรกิจสิบคะแนนข้อบังคับบริษัทก็สิบคะแนนรายชื่อผู้ถือหุ้นติดลบหนึ่งล้านคะแนนแฟร์แต่ห่วย
โอ้โหหล่อสปอร์ตใจดีกทมสุด
สิ่งที่จะดึงดูดนักลงทุนได้มีอย่างเดียวนั่นก็คือเงิน
ๆมึง
พวกคุณคือรถที่เขาไม่คิดจะขึ้นเขาถึงชมว่าดีชมว่าเก่งผมแค่แสดงความคิดเห็นในฐานะนักลงทุน
เป๊ะอยู่นะมึงเป๊ะมาก ห้องใต้บันได ไอห้องบนดาดฟ้าก็เป๊ะ
ถ้าคุณมองว่าเป็นการจับ
นี่เอาเลยมาเป๊ะเป๊ะเลย
ผมช่วยไม่ได้
สารับอ่างจะ
บางที
มึง มึงจำซีนิตยสารนี้กันได้ปะกูจำได้อย่างทางขึ้นใจ
ความสำเร็จของเราเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำสำเร็จเสมอไปนี่ครับ
เอ้ยโตเกียวคุณย่าจะขาย
แค่เราได้
corn dog มาขายโตเกียวอีดอ
ทำแล้วก็ทำมันอย่างเต็มที่
ก ตื่นเต้นอ่ะสนุกอ่ะ
แค่นี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ
หัวหน้าห้องของดิฉันสพล อุ๊ย มึงมึงมึงดีดีทำถึงทำถึงทำถึงโอ้โหคุณย่าคุณย่าไม่ขาย corn dog แล้วแล้วคุณย่าขาย corn dog ที่ไหน ใต้สะพานพระรามแปดอีดา อีเฮียลาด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  โอ้ย ลาดาหัวหน้าห้องหัวหน้าห้องเวอร์ชันไทยคือหัวหน้าห้องเวอร์ชันไทยมันดูจับต้องได้อ่ะมึง มาค่ะ เอาพาฝันก่อน ไม่เอา เอาคุณกรณ์ก่อนละกันเอาเอานำโดซานก่อนไป โดซาน เฮ้ย พี่ป๋อยพึ่งดิ เฮ้ยพี่จ๋อพี่ป๋อชอบสอนฟิวอ่ะ พี่ป๋ออย่าสอดฟิวได้ปะ
Hi I'm Gone ซี
ไฮ
อี โอ of สามกรไทเทค
สามก่อนอีดอก
พวกมึงโค้ดเขียน
มึง มึงจากซัมซานเทคอะจากซัมซานไอ้นะซัมซานเทคปะซัมซานเทค
เสร็จแล้วเว้ย
ใช่ไหมใช่ มึงเป็นสามกอนอีดอกลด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 ทำถึงทำถึงทำถึง
Hi I'm Gone ซี อี โอ of สามกรไทเทค
มึงเฮี้ยมากเลยอะอี อาร์ จี บี นั้นแล้วก็กลายเป็นสามกร
พวกมึงโค้ดเขียนเสร็จแล้วเว้ย
คนเขียนเสร็จแล้วเว้ย เย้โว้ เฮ้ยทำถึงอะแก
ไหนแกสัญญาว่าจะทำบริษัทให้ประสบความสำเร็จภายในหนึ่งปีไง
มึงทำไมเราดูอะไรอีกแล้วเรารู้สึกแบบจุดไฟในตัวเองมากเลยอะ
ขอโทษครับ
มึงมันทำให้เรารู้สึกแบบพอเวลามันเทียบเคียงกับความเป็นไทยแล้วมันรู้สึกแบบ มันมันแบบจุดไฟในตัวเราได้อะเข้าใจปะ เกาหลีมันก็เลิศแล้วนะ โอ้โหใครบอกว่า sandbox เมืองไทยมันไม่มี
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้ทุกคนเลิกขอพรเราลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองสัก
นี่ไงคะ True Digital Park ไงครู
ทีเถอะ ไม่งั้นจะไล่ตามความฝันได้ไงอะ
นี่ค่ะ True Digital Park ภูมิพัฒน์เอี่ยมสำอาง นำโดยสารเวอร์ชันไทย เอาอะไรมาไม่เหมือน เหมือนสุดๆสุดลายเสื้อลายสก๊อตยังเหมือนเลยค่ะ สามกรมึงทำดีอ่ะไปดูเหอะจริงจริงกูต้องดูแล้วจะดูที่ไหนแล้วเนี่ยที่นี่ตอนเนี้ยทีเนี้ยคือจะดูจะที่ไหนก่อน เอาภูมิพัฒน์และนี่ค่ะผู้หญิงที่ที่ฉันเป็นแรงบันดาลใจมากที่สุด ซอดันมี เข็มพิศรา เฮ้อ เออเหมือนของจริงเวอร์เหมือนไอ้ story
สวัสดีค่ะ ฉันพาฝัน
พาฝันซอดันมีก็คือพาฝัน
เชิญชิมกันได้นะคะ ไออุ่นเป็น เอ ไอ รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทเราเลยนะคะ
เก่งเนาะ
มีคำถามถามได้เลยนะคะ
มึงนางก็ทำถึงนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เฮ้พาฝันเนี่ย
ถึงตอนเนี้ยดรีมจะไม่เก่งเท่าพี่
มึง sandbox เมืองไทยเวอ
แต่หลังจากเนี้ยดรีมจะเก่งกว่าพี่ให้ได้
ร์ พี่ดิมจะเก่งให้พี่ให้ได้ห
นาย ช่วยเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ
ู สวยอ่ะ ต้องเขมิสราจริงๆว่ะณชั่วโมงนี้ถ้าจะหาซอดามีเมืองไทยต้องเขมิสรา เพราะนางมีมึงเป็นกำลังใจ ให้นางเหอะไปดูเหอะกูว่ามันเลิศอ่ะ
Follow your dream.
지금 모든 시작해 봐 그란요 Running running 세상에 속이죠 바라기린 길 바라보는 배차라 기름 모든 시작해 봐 아르란요 Running running 너와 함께 날아 마름만 속에서ทำถึงเกินดอก ทุกคน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาแยกดูไหม อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ย เนาะเนาะงั้นจบวันนี้เท่านี้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเอานี้ไปตัดลง TikTok ก่อนคนจะได้มาดูดูด้วยกันเยอะๆคลิปที่จะได้ไม่เหงา เพราะตอนเนี้ยไอคลิปช่องหลักยังเหงาเลย True อ่ะช่อง True ยังเหงาเลยตอนนี้ นี่คนหนูอยู่พันห้าพันหก พวกเธอไม่จะอินกันหรอการสตาร์ทอัพอ่ะเราต้องอินกันหน่อยไหม ต้องอินกันหน่อยแล้วอ่ะฉันอินมากเลยนะเธอ มาฉันหาเพื่อนดูอยู่ มาดูกับฉันก็ได้ เดี๋ยวฉันทักไปหา True ให้ว่าดิฉันขอมา react ให้เป็น อี พี อี พี อาจจะแบบ delay ให้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาไลน์ก่อน ฉันเคยมีไลน์ของพี่ที่ True ไอ ดี แต่ว่าทำหายไป ฝากถึง True ไอ ดี นะคะ ใครที่เคยติดต่อกับดิฉัน ทักมาหาในทุกได้ทุกช่องทางเลยตอนนี้นะคะ อยาก react ให้มากนะคะ อยาก react ให้จริงๆ นะคะ โอเค บ๊ายบาย see you see you ไปละไปละไปละ 지금부터 시작해봐 아르란요 running running 너와 함께 날아 마름만 속에서 เฮ้ยลัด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 .